วันนี้ที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อน โครงการตามพระราชดำริ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรี เป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานและการขับเคลื่อนกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ประจำปี 2565 ถึง 2566 เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ในพื้นที่กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ให้เกิดความมั่นคง น้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นกิจการชุมชน ในโครงการตามพระราชดำริ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาให้เป็นต้นแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอย่างยั่งยืน และเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสร้างประโยชน์สุข และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่น้อมนำการดำเนินงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมสุขภาพ สร้างงานสร้างรายได้แก่คนในพื้นที่ ทั้งการท่องเที่ยว ระบบสาธารณูปโภค และการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่ความรัก ความสามัคคี เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมสืบไป